รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Highlight Thailand ครับทุกวันจันทร์ครับ 15:20 น.ทางททบ 5 แห่งนี้กับผมออฟกิรติเทพทันครับคุณผู้ชมเห็นรถม้าแบบนี้เห็นผมแบบนี้แน่นอนครับมีจังหวัดเดียวในประเทศครับที่มีแบบนี้ลำปางครับ เรากลับมาที่นี่อีกครั้งครับตามความรู้สึกครับคุณผู้ชมครับและความน่าสนใจของจังหวัดมีอยู่เยอะมากครับครั้งก่อนเนี่ยผมมาแล้วผมกราบไหว้ขอพร วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับซึ่งเป็นวัดพระธาตุประจำราศีเกิดของคนเกิดปีฉลูแต่ครั้งนี้มาเพื่ออัปเดตต่อครับคุณผู้ชมครับลำปางอากาศกำลังดีเลยช่วงปลายปีที่ผมมาเนี่ยนะฮะแล้วก็ผู้คนยิ้มแย้มน่ารักมากครับแต่ครั้งนี้ครับ ผมจะเที่ยวแหล่งอารยธรรมลำปางแบรนด์ตามเลยครับว่ามีที่ไหนน่าสนใจบ้างครับ อุ้ย สวัสดีเจ้า ถ้าเราจะพูดถึงจังหวัดลำปางนะคุณผู้ชมครับจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่มีเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะฮะและมีความงดงามทางด้านของวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์แบบเฉพาะตัวเลยเป็นเอกลักษณ์แบบล้านนาครับคุณผู้ชมเวลามาเที่ยวเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมจะไม่พลาดในการทำก็คือว่าเรื่องของวัฒนธรรมที่เก่าแก่ที่สุด ในการท่องเที่ยวนั่นก็คือการนั่งรถม้าเที่ยวซึ่งที่จังหวัดลำปางเป็นแห่งเดียวในประเทศเลยนะฮะที่ยังคงมีการท่องเที่ยวโดยการนั่งรถม้าแบบนี้ครับตรงบริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสะพานรัษฎาภิเษกครับหรือว่าสะพานขาวนะครับซึ่งเป็นสะพานที่เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดลำปางครับเวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ย ก็ต้องมาเริ่มต้นกันที่นี่ครับนี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เวลามาลำปางแล้วเนี่ยเราห้ามพลาดเด็ดขาดครับสะพานรัษฎาภิเษกหรือสะพานขาวครับ คุณผู้ชมครับและที่นี่ก็คือศูนย์แสดงสินค้าเซรามิกและหัตถอุตสาหกรรมนะครับจังหวัดลำปางนะครับเป็นห้องแสดงขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะฮะที่นี่ครับจะรวบรวมงานเซรามิกทั้งหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็มีจุดจำหน่ายสินค้าเซรามิกอยู่ด้านหน้าด้วยครับ หลายๆคนก็ถามผมว่าอ้าวแล้วทำไมลำปางถึงโด่งดังเรื่องนี้จังเลยเป็นอย่างนี้ครับที่เนี่ยเขามีแหล่งดินขาวที่เหมาะกับการนำมาปั้นเซรามิกดีที่สุดในประเทศเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแปลกใจเลยครับว่าทำไมชามตราไก่ของจังหวัดลำปางเนี่ยถึงได้โด่งดังไปทั่วโลกเลยฮะและเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อของจังหวัดลำปางครับโอ้โห อันนี้นะฮะเขาก็จะจำลองในเรื่องของเตาอบ ที่ทำเซรามิกสมัยก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นดินแบบนี้เลยฮะเนี่ย นี่แหละ ของฝากที่ดังไปทั่วโลกเลยชามตราไก่ของจังหวัดลำปาง นี่ก็คือเป็นของฝากของดังของจังหวัดลำปางนะครับทีนี้ผมจะไปต่อครับคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจครับนั่นคือ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยครับจังหวัดลำปางครับที่นี่เป็นศูนย์ฝึกช้างใช้ลือโลกเลยครับ นั่งลง นั่งลง นอน นอนลง โอ้โหเป็นไงเป็นไงฮะการสั่งคำสั่งครับผม ยืน ลุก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  ลุก ผมไม่ได้สั่งนะครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เฉลยมานี่พี่มานี่สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นควานนะครับที่คอยสั่งให้เราอยู่ผมทำไม่ได้หรอกครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะแนะนำก่อนตัวนี้ชื่อ สีดอตาแดงนะครับเป็นช้างสีดอนะครับตาแดงเลยนะสีดอตาแดงนะวันนี้ลุงอ้อมาเยี่ยมคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถาบันคชบาลแห่งชาตินะครับศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือที่เรารู้จักกันในนามศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางครับ ที่นี่นะครับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นสถาบันฝึกลูกช้างแห่งแรกและแห่งเดียวในโลกเลยนะคุณผู้ชมครับถ้ามาในภาคเหนือเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าเขาจะฝึกลูกช้างแต่วันนี้เติบโตขึ้นมามีการฝึกควานฝึกนู่นนี่ทั้งหมดทุกคนเป็นได้หมดผมเองวันนี้ก็จะมาเรียนรู้ครับว่าสมมุติเรามาเที่ยว ลำปางแบรนด์แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเราต้องการความเป็นแบบพิเศษเที่ยวนี้เลยฮะ ไปเราไปเป็นควานช้างกันดีกว่าครับ ในการฝึกเป็นควานช้างอะฮะท้ายสุดแล้วเนี่ยความปลอดภัยก็คือยังคงมีควานเนี่ยดูแลนักท่องเที่ยวแบบเราอยู่นะครับแต่ว่าเราจะได้ใกล้ชิดเขามากยิ่งขึ้น เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบน้องๆที่เป็นต่างชาตินะครับคุณผู้ชมครับเขาจะมาเข้าค่ายเพื่อมาฝึกเป็นควานช้างแบบเนี้ย ก็ต้องแต่งชุดเป็นหม้อห้อม แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับช้างจริงๆ ที่นี่เขาจะจัดระเบียบโดยช้างหนึ่งเชือกอะดูแลนักเรียน2คน ซึ่งเนี่ยครับเขาก็จะได้เป็นแบบวัฒนธรรมไทยได้เรียนรู้เลยเนี่ย นี่คือโรงเรียนฝึกควานช้างและเป็นโรงเรียนฝึกช้างครับ นี่ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนนะฮะที่เป็นนักเรียนชาวต่างชาตินะครับมาเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมของการเป็นควานช้างครับคุณผู้ชมครับเขาต้องมาสัมผัสทั้งหมดเลย เป็นควานต้องทำยังไงช้างเชิญมาอาบน้ำยังไงนะครับในพื้นที่ของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางแห่งนี้ยังมีความน่าสนใจอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนิทรรศการวิถีชีวิตช้างไทย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลช้างที่ดูแลช้างเต็มไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ และที่สำคัญครับที่นี่เขามีโรงงานกระดาษจากมูลช้างอีก เนี่ยคือการเรียนรู้ครับผมจะบอกว่าความน่าสนใจอยู่ที่นี่ครับนี่คือลำปางแบรนด์ครับ นี่คือทั้งหมดของจังหวัดลำปางที่ Highlight Thailand ขึ้นมาถ่ายทำกันในครั้งนี้ครับผมสรุปรวมความรู้สึกเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมหรืออารยธรรมเนี่ยความเป็นล้านนาของลำปางงดงามจริงๆครับหรือแม้กระทั่งจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่นี่ก็สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างลงตัวครับผมเรียกว่าครบวงจรเลยครับและที่สำคัญนะครับของฝากเวลาเราซื้อติดไม้ติดมือกลับไป ยืนยันได้แน่นอนว่ามาจากจังหวัดลำปางครับเพราะว่าจะมีตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดครับภายใต้ชื่อลำปางแบรนด์ครับ ซึ่งแบรนด์นี้นะฮะการันตีทั้งเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ของฝากครับ อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมครับลำปางนครแห่งความสุขที่ไม่หมุนไปตามกาลเวลาลองหาเวลามาดูครับมีความสุขจริงๆครับสวัสดีครับ